ทีนี้โจทย์ของก้าวไกลเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้ ก้าวไกลเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าพรรคการพรรคการเมืองอื่นในประเทศเนี่ยไม่มีคือ ก้าวไกลเป็นพรรคของคนธรรมดามาก นะครับไม่ไม่มีแนวไม่มีแนวบ้านใหญ่นะไม่มีแนวลูกท่านหลานเธอความเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันเป็นต้นทุนนะครับ พรรคการเมืองอื่นในประเทศเนี่ยเขาคิดว่าคนธรรมดาความเป็นคนธรรมดาเนี่ยคือสิ่งที่มันยี้อะ คุณต้อง นามสกุลใหญ่โต เป็นลูกเจ้าของ โรง โรงอะไรดี โรงอะไรก็ไม่รู้อะโรงอะไรก็ไม่รู้อะนั่นคือต้นทุนของพรรคการเมืองเก่าๆ แต่ก้าวไกลเนี่ย คนธรรมดา คนธรรมดามีต้นทุนที่ดีที่สุดในโลกนี้อย่างหนึ่งคือเรารู้ว่าความทุกข์ของประชาชนคืออะไร ก้าวไกลรู้ว่าความทุกข์ของประชาชนคืออะไร